โย่ เย่ เย่เย่เฮ้เฮ้กูจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยมาอีกแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> ไม่เข็ดไม่จบไม่สิ้นเอาล่ะรอบนี้เราจะมากันที่ เมืองหานี่แหละไม่รู้เมืองอะไรไปก่อน จุ๊บ ไป อืมไป ลงแหม อยากได้ใหญ่อยากได้ใหญ่รอบนี้เราก็ไม่ได้มายิงครับผมมายิงใหญ่มาแล้วชิบหายแล้วมีคนด้วย ตายแน่ๆตายยังเขียด <laughs> เปิดก่อนได้เปรียบน้องๆเปิดก่อนได้เปรียบไปไหนโอ้โหไปฝั่งนู้นไปแล้วอ้าว โดดลงฝั่งนี้เหรอจ๊ะจ๊ะเอ๋ตัวเธอ เออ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 แตก แตกป่ะ แอจะไปไหนจะไปไหนลงผิดทางอะดิโอ้โห เฮ้ยใครยิงใครยิงใครยิง เอาดิเอาดิเอาดิสี่ลุมหนึ่งแล้วสี่ลุมหนึ่งแล้วสี่ลุมโอ้ชิบหายแล้วไปที่ปืนหมดชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้ โห ไปปาระเบิดไปแล้ว ตัวแตก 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 ว้าวโอ้โหชิบหายแล้วชิบหายชิบหายชิบหายแล้ว เจ้าแล้วอุ้ย ถึงกันน็อกกันเลยโอ้ ไปเดี๋ยวโอ้เอือแตกเนี่ยเกมไว น้ำตาจะไหลเลยครับมารอบที่ล้านห้า เฮ้ย ลงยาวๆลุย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 กู้ เมืองไหนวะเนี่ย ลงเร็ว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 แล้วเออเก็บเก็บก่อนเลย เก็บก่อนเลย ทุบทุบทุบ โอ้ เก็บแหลกแจกทอง เฮ้ยเขายิงกันเร็วจัง อ้าวน้อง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 โชคดีนะ โชคดีนะเพื่อน จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋เออ อ่าฮะขานขานขานมึงไม่ต้องเกิดไม่ต้องเกิดขอเลยละกันปืนเนี่ย ต้องใช้จะวิ่งเอาผมแล้วอุ้ย อ่ะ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 ไม่มองหลังเลยอ้าวชิบหายแล้วดูผิด อุ้ยชิบหายกระสุนหมด ซ้ำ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 ได้อยู่ซ้ำได้อยู่ ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆนี่เสียงใกล้มาก อันแน่ ไปไหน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 โอ้โหยิงทั้งหน้าทั้งหลังใครยิงอ่ะ จ๊ะเอ๋ โอ้เจ็บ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 ชิบหายแล้วบึ้มบ้ามบอกโอ้โหแตก ใครใช้ปืนใหญ่ใครใช้ปืนใหญ่หายแล้วชิบหายแล้วโอ้โหไม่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 โอ้ไม่หมดเลยชิบหายแล้วกูตายแน่ๆตายแน่ๆตายยังเขียด จะเอ๋ ยิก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 เออ ฮู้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 ตายยังตายยังตายยัง ตายแล้ว ซัดยาก่อนซัดยาก่อนจังหวะนี้ อ่าโอ้โหแล้วบ้าน มีแบบบ้านบึ้มบ้านไหม้ โอ้ของดี อะไรก็โตอะไรก็โต นี่ไง แม่งมีเต็นท์ด้วย <laughs> มาทำอะไรวะเนี่ยเต็นท์นอนรอเหรอนอนแคมป์เหรออ๋อ
ลองใช้ดูดิเพื่อนลองใช้ดูลองใช้ดู
เออมันเป็นเหมือนเอาไว้แบบว่าแคมป์แน่เลยว่ะ ใช่ดิอ่ะ แม่ง <laughs> แล้วแม่งแคมป์จริงๆ <laughs> เข้าไปในเต็นท์แล้วก็รอ
เอ้ยมันเพิ่มเลือดดีกว่า
เพื่อนๆเหรอเออว่ะเฮ็ดแค่ โอ้ทำไมได้มึงแย่เลย
เฮ้ยเต้นเต้นสั่นเต้นสั่นนี่เฮ้ยทำอะไรวะทำอะไรวะ
<laughs> อยู่คนเดียวมึงคิดว่าทำอะไรอ่ะ <laughs> อ้าวไม่ตัดแล้วอ่ะอ๋อแสดงว่าเสร็จกิจแล้วดิ <laughs>
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แล้วมันเก็บ
ต้องรอรอบต่อไปเพื่อน
มันเก็บเต็นท์ยังไงอ่ะอ๋อนี่ไง แม่งไม่ชินไม่ชินเท่าทีเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเห็นหัวแวบๆอ๋อหัวไก่ อะไรวะเนี่ยโอ้โห เอเคมี เอเค อุ้ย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 เจ็บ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 ปืนห่าเลย เจ็บจังวะอย่าเพิ่งเดินมานะอย่าเพิ่งเดินมานะอย่าเพิ่งเดินมานะ โอ้โห โอ้จะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหม จะเอาเออจะเอาใช่ไหมน้องๆ อัด รอบนี้เมื่อกี้อัดตูดรอบนี้อัดหัวอืมหูยปืนดีด้วยเย็ดเข้ยิงกูเกือบตายก็ถึงว่า นี่ปืนอะไรอะ shotgun เหรอ อ๋อของเรา ของเรา fucking very rare ว่ะของเราดีกว่า snipe ก็มีเก็บทุกปืนเออ Fortnite มันดีอย่างแม่งเก็บได้หลายปืนนั่นเนี่ย
เวทมึงชมทุกอย่างอะ
เออ <laughs> ก่อน ตอนก่อนหน้านี้ด่ายับเลยนะ อ่า มันไม่มีแบบกระเป๋าเหรอวะ คุยใครวะเนี่ย
มึงคุยกับใครอะ มึงคุยมึงคุยกับเพื่อนในตี้มึงหรือคุยกับกูวะ
เพื่อนในตีไม่มีโซโล่กดโซโล่ เวลากูถามก็ตอบกูหน่อยเด้เดี๋ยวมึงจะไปเล่นเดี๋ยวมึงจะเล่นคนละเกมกับกูเนี่ยเหลือยี่สิบห้า player ยี่สิบสี่คนนี่คือ bot ละ <laughs> คนน่าจะเหลือคนเดียว
ต่อให้มึงมาร้อยบอทก็เก้าสิบเก้าอยู่ดีหรอวะ
เออ bot ก็เก้าสิบเก้า เอามา train กูใช่ไหม ลุย
เนี่ยเนี่ยไอ้ไอ้พฤติกรรมอย่างนี้มันคือพฤติกรรมอะไรวะกูอยากรู้ วิ่งแบบวิ่งเฉยๆไม่ต้องต้องสลับปืนไปมาไปมาแล้วก็แบบ
เหมือนความเตรียมพร้อมไง <laughs> เซ็ตเซ็ตเช็คทุกปืนเช็คทุกปืนพร้อมกระสุนพร้อมไกปืนพร้อมเฮ้ย
ไปต่อไป
ชิบหายแล้วเฮ้ยใหญ่เช็ดแค่ถึงแล้ว อ๋อแสดงว่าตรงนี้มีกระเป๋าวะดิไหนวะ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 ชิบหายแล้ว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 นี่ไงนี่ไง อ้าว รออะไรล่ะครับกูจะแลกอะไรดีวะ นี่ดิรออะไรอ่ะ เออ สุดยอด มีใยแล้วกูไม่กลัวละสไปเดอร์แมนน่ะแดนสนธยารู้จักป่ะ
เรียกได้ว่าเกาะเกมนี้ไม่ต้องเติม <laughs> เพราะไม่มีเพราะไม่มีไอ้ตัวไอ้หน้าไหนมันยิงทะลุเกาะกูได้
มึงยิงได้ก็เอา วู้ น้องน้อง
มันใช้ยิงเป็นกระสุนแทนได้ไหมใหญ่
ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่มันยิงนี่ได้เดี๋ยวอ่ะดูนะดูนะดูนะ เฮ้ยเฮ้ยจ้ะอ่านี่แหละประโยชน์ของมันมีแค่นี้แหละ <laughs>
<laughs>
เอาของมานี่ มันของกูเฮ้ยอ่ะวู้ ว้า วู้อ้าวไอ้เหี้ยครูดาวคุณสตาร์คคุณสตาร์คก็ติดครูดาวทำไมเนี่ย เฮ้ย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 เจอเป้าหมายวะเจอเป้าหมายวะ ไหนวะ โอ้เจ็บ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  เจ็บ โอ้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 
เฮ้ยสไนว่ะเอาว่ะ
สไนว่าสไนว่าสไนว่าน้องน้องสไนว่าน้องน้อง
เออ เออ เจอ เจอโปรล็อกหัวช่วงโปรโมชั่นพิเศษเข้าไปเป็นไงล่ะอาทิตย์ละเจ็ดสิบบาท
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งแบนกู เดี๋ยวก็โดนอะไรที่หมาย ผมไม่ได้ใช้ผมไม่ได้ใช้ครับ
ผมยังไม่ได้ใช้วันนี้ครับ
ตอนอัดคลิปไม่ได้ใช้ครับ
<laughs>
วู้ฮู้ วู้ เฮ้ยไอ้เชี่ยนั่นมนุษย์เอาไม่ใช่ว่ะ สวัสดีครับ
นั่นนั่นมันนั่นมนุษย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับซันต้าซันต้านี่ชุดแปลกๆว่ะมาแล้วเย็นแค่ ขอบคุณครับโอ้ยเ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 อ้ ขอบคุณครับซันต้า เออถ้าให้ของไม่ดีนะกูจะงัดเฮ้ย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  assault rifle ว่ะ นี่ assault rifle มั้ยเนี่ย อ้าวไม่ใช่ว่ะ เฮียกูยังไม่รู้จักชื่อปืน อ่าโอเค เออเรียบร้อยสไปดี้ เฮ้ยเห็นแวบๆเห็นแวบๆ แตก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  แตกแตก หมอบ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 เดี๋ยวก่อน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  มึงจะไปไหน มึงจะไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเมื่อกี้เหมือนกูยิงไม่โดนแต่มันเข้าตัววะ กระสุนอะไรอะไซโค้งเหรอ เหมือนกูยิงไปทางไหล่มันนะ
ก็โปรโมชั่นพิเศษ
ว่าไม่ใช่แล้ว
มึงโดนแน่ๆมึงโดนแน่ๆ
ว่าไม่ใช่แล้ว โอ้โหอะไรเนี่ยมันต้องมีอะไรผิดพลาดนะว่าวู้ จุกกู ว้าว โอ้ยชิบหายแล้วครับจังหวะนี้ เอ้ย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  เออเออโอ้โหเกือบแตก เกือบแตกยัดเข้ใครยิงอ่ะใครยิงอ่ะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งชิบหายแล้วเพิ่มเลือดไม่ได้ด้วย อ่า อ่าไงเด้ได้โยได้โย เข้าไปนอนนี่กางเต็นท์ในห้อง <laughs> อบอุ่น อบอุ่นหัวใจ เฮ้ยเต็นท์สั่นเต็นท์สั่นเต็นท์สั่นทำไรอ่ะปีเตอร์ เคเคเค อ่าเก็บก่อนเก็บก่อนอ่า จ๊ะเอ๋ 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 ขอขึ้นก่อนนะ กินก่อนเลยกินก่อนเลย เอาให้หมดเอาให้หมด เออ หมดละ โอ้วิ่งมันเลย เออน็อกน็อกถึงกับช็อกกันเลยทีเดียว <laughs> กลางหลังกลางคอเลย น้องๆ อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใส่กระสุนใส่กระสุนไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็นเนาะไม่เห็นเนาะอ้าว คานเหรอ คานเหรอ คิดว่ากลัว คิดว่ากลัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไป อ้าวไม่โหน วู้ วู้ ปังอุ้ยอุ้ยเออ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 อุ้ยน็อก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 เออ น็อกน็อกน็อกสองจังหวะนี้กระโดดยิงกันเลยทีเดียวเชียวชิบหายแล้ววงบีบ ไปอุ้ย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 วู้ จะเอ๋เห็นแวบๆนั่นคนใช่ไหม นั่นคนใช่ไหมนั่นคนใช่ไหม ใช่ปะวะ ไปไหนแล้ววะเฮ้ยเรื่อง ล่วงเอือไม่อยู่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 ชิบหายแล้ววงบีบเสือกลงไปข้างล่าง ชิบหายลืมไปเรามีใหญ่สลิงอยู่นี่ว่า อึ๊บ เออ เออโอ้ยเบแตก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 วงบีบวงบีบ เอ้าก็บีบทางนี้นี่หว่า อุ้ยชิบหายแล้วจังหวะนี้ฮะ เออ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 เหลือสองคนเหลือสองคนเราเห็นมันแล้วชิบหายใส่กระสุนเร็ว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  อือหือ อุ้ย แตก อุ้ยอือหือมันจะใส่กระสุนชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เออโอ้ มันอัดรัวๆแตก ไม่แตก เสาเสาช่วยพี่ด้วยเสาช่วยพี่ด้วย เสาอยู่ไหนวะเสาอยู่ไหนวะไม่หยุด อ้าวอ้าวเออแตก เอ้ย กูใส่กูกูสลับกันซื้อกูสับปืนผิด แม่งเอ้ย
เกือบไปแล้วกู
มาดูมันว่ายน้ำต่อหน้ากูมันว่ายน้ำเยาะเย้ยกู